สวัสดีครับ นี่วันนี้เรา จะมีตะขอเบ็ดมาแนะนำนะครับ เป็นเบ็ดของ DECOY เป็นรุ่นรหัส Y S สองห้า นะครับ นี่สายกระสูบสายกระพง เขาจะรู้จักกันดีนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้ากระพงนะครับ ที่เขาจะเล่นกันเยอะ นี่ตัวนี้สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ไอตัวนี้จะมี ตัวใหม่ออกมา นี่เบอร์ใหม่ออกมาเบอร์สิบหก จะเล็กสุด เล็กสุดเบอร์สิบหก เดี๋ยวนะกล้องโฟกัส นี่ครับ เล็กสุด อ่าตัวเบ็ดนี้เขาออกแบบมาเหมาะสำหรับงานเหยื่อเบาๆนะครับ เล่นงานเบา งานกระสูบ งานกระพง สายเก็บตกกระพงทั้งหลายแหล่นี่ ตัวนี้เลย ยกกระดี่นะครับ ใส่เบ็ดยกกระดี่เบาๆสายหวานนี่ครับ ตัวนี้เขาจะเน้นมาที่น้ำหนักเบานะ น้ำหนัก น้ำหนักตัวเบ็ดจะค่อนข้างเบา จะ เวลาเราใส่ไปเหยื่อมันจะมีความพิ้วค่อนข้างเยอะ นี่ครับสำหรับลูกค้าที่ชอบแบบ เก็บตกกระพงเนี้ยนะครับ ต้องการแบบ ความพิ้วของเหยื่อ นี่เลยแนะนำนี่เลยเบอร์สิบหก ใส่กับกระดี่ตัวเล็กๆนะครับ อ่า นี่แล้วเรามาดูน้ำหนักเหยื่อ อ่า ไม่ใช่น้ำหนักเหยื่อ น้ำหนักตะขอเบ็ดกันนะครับ อ่า นี่ครับ น้ำหนักตะขอเบ็ดนะครับ เบอร์สิบหกนะครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด กรัม เบอร์สิบสี่อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก กรัมนะครับ เบอร์สิบสองจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด กรัม ส่วนเบอร์สิบจะอยู่ที่ ศูนย์จุด ยี่สาม กรัมนะครับ นี่ ตัวนี้เลย ไฮไลท์เรา สำหรับงานเก็บตกกระพงนะครับ ใครชอบยกกระดี่ตัวเล็กๆนะ อ่า ไอตัวในรูปนี้จะเทียบเท่ากับตัวเบ็ดจริงเลยนะครับ อ่า นี่ผมจะเทียบให้ดู กับงานกระดี่ประมาณ สาม กรัม สาม กรัม สาม เซนนะครับ นี่ สาม กรัม สาม เซน อันนี้ส่วนตัวนี้ผมจำขนาดไม่ชัวร์ เล็กๆหน่อย อ่า นี่ครับ ก็ยังเหมาะสมกันอยู่ ส่วนเบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ ผมจะแนะนำมาเล่น เล่นกับกระดี่ไซส์นี้ นี่ ผมว่ามันจะพอดีกว่า สิบสี่ สิบสอง ได้ ได้ทั้งสองเบอร์ ถ้าชอบแบบ กัดชัวร์ๆผมแนะนำสักเบอร์สิบสอง ถ้าชอบพิ้วๆผมแนะนำเบอร์สิบสี่ อ่า นี่เลยครับ ส่วนเบอร์สิบ เบอร์สิบนี่ผมจะแนะนำใส่เป็นพวกปลั๊กขนาดสัก หกเจ็ด เซนนะครับ งานปลั๊กเบอร์สิบกับเบอร์สิบสองเล่นได้ ส่วน ส่วนพวกปลั๊ก พวก สี่จุดห้า สามแปด อย่างเงี้ยครับ ผมแนะนำสักเบอร์สิบสี่หรือเบอร์สิบสอง ถ้าชอบพิ้วๆเคาะเบาๆก็ผมแนะนำเบอร์สิบสี่ อ่า ถ้าชอบแบบ ปลาดูดหนักๆแน่นๆ ผมแนะนำเบอร์สิบสองครับ จะชัวร์ อ่า มา สำหรับลูกค้าที่สนใจตะขอเบ็ดรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่นอยู่ใน TikTok Shop นะครับ นี่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ปกติกล่องละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นอยู่ใน TikTok Shop จะเหลือแค่กล่องละ หกสิบ บาท พร้อมส่งฟรีครับสำหรับลูกค้าใหม่นะ ที่เข้าไปกดติดตามใน TikTok ของผมนะครับอ่า TikTok ของเราจะชื่อ เอ็น เอ็น Fishing เอ็น เอ็น Fishing ปากช่อง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้อ่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อด้วยเลย สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผม จากปกติ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เหลือ หกสิบ บาทนะครับ โอเค ไง อย่าลืมเข้าไปสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวสินค้ามีจำสินค้ามีจำนวนจำกัด เดี๋ยวจะหมดก่อนพลาดโอกาสนะครับ จาก หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เหลือ หกสิบ บาท พร้อมส่งฟรีนะครับผม ใน TikTok Shop ของร้าน เอ็น เอ็น Fishing Shop นะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับการกดสั่งสินค้านะครับ เพียงเข้ามาหน้าโปรไฟล์ของผมนะครับ แล้วกดตรงรูปตะกร้านะครับ ตรงลูกศรที่ชี้อยู่นะครับผมกดเสร็จแล้วเราก็เลือกสินค้าได้เลยนะครับ เลือกไปที่เบ็ด DECOY หรือจะชอบเป็นตัวน้ำมันของอาบูก็มีนะครับผมเลือกเสร็จแล้วเราก็มาเลือก นี่ครับ จะมีเลือกเบอร์ให้นะครับ ให้เรากดเลยว่าเราจะเอาเบอร์ไหนนะครับ แล้วก็กดจำนวนให้เลือกเบอร์นะครับ แล้วกดจำนวนได้นะครับ จะมีที่เพิ่มจำนวน แล้วเรากดซื้อด้วยคูปองก็ได้นะครับ เสร็จแล้วมันจะเข้าไปอยู่ในตะกร้าของเรา